คนไข้เข้ามาปรึกษาด้วยอาการปวดข้อหลังจากไปฉีดวัคซีนกลับมา ชิ้นส่วนของเชื้อเข้าไปในร่างกาย กระตุ้นบริเวณข้อที่เคยมีการอักเสบนั้นเกิดอักเสบขึ้นมาซ้ำได้ค่ะ การรักษาก็คือการทานยาลดอาการปวดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ ช่วงนี้ที่มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันแพร่หลายในประเทศไทยนะคะ จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งเข้ามาปรึกษาด้วยอาการปวดข้อ ในคนที่เคยมีอาการปวดข้อเหล่านี้เดิมอยู่แล้ว หลังจากไปฉีดวัคซีนกลับมาทำให้อาการปวดข้อนั้นกำเริบมากขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าทำไมจึงมีอาการแบบนั้นและจะต้องแก้ไขอย่างไร มาติดตามชมกันค่ะก่อนจะเข้าไปชมถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ อาการปวดข้อหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับคนไข้ที่เคยมีอาการปวดเดิมอยู่แล้ว ก่อนหน้าจะไปฉีดอาการปวดนั้นอาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าหลังจากไปฉีดมาทำให้มีอาการปวดนั้นกลับมา บริเวณข้อที่มักจะปวดกำเริบขึ้นมาก็คือบริเวณข้อเท้า ข้อนิ้วเท้า หรือบริเวณข้อเข่า หรือแม้แต่บางคนก็ปวดบริเวณสะโพก บริเวณก้นกบได้เหมือนกันนะคะลักษณะอาการปวดมักจะปวดในตอนกลางวันค่ะ เช่น ตื่นเช้ามาแล้วมีอาการปวด หรือปวดในช่วงที่เราทำงานตอนกลางวัน แต่อาการมักจะหายไปในช่วงกลางคืนค่ะ ลักษณะแบบนี้มักจะค่อนข้างจำเพาะเจาะจงในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นอาการปกติเลยนะคะ เนื่องจากกลไกที่ว่าเวลาที่เราฉีดเชื้อไวรัสเข้าไปนะคะ เช่นในคนไข้ที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ซิโนแวค หรือแอสตราเซเนกานะคะ ซึ่งเป็นการฉีดเอาชิ้นส่วนของเชื้อเข้าไปในร่างกาย ทำให้ร่างกายเหมือนได้รับเชื้อไวรัสนั้นเข้าไป แล้วไปกระตุ้นทำให้บริเวณข้อที่เคยมีการอักเสบนั้นเกิดอักเสบขึ้นมาซ้ำได้ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นกลไกเดียวกันกับคนที่มีการติดเชื้อไวรัส ติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในร่างกายตามปกตินะคะ แล้วทำให้อาการปวดข้อนั้นกำเริบได้ค่ะ เชื้อไวรัสเหมือนกับมันจะไปทำปฏิกิริยากับภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดข้อนั้นกำเริบขึ้นมาได้ ซึ่งอาการมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์นะคะ หรือในบางคนอาจจะมีอาการปวดนั้นอยู่ได้ สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปีได้เลยทีเดียวนะคะ ลักษณะก็จะปวดเป็นๆหายๆค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะรักษาตามอาการได้นะคะ การรักษาตามอาการที่ว่าก็คือการทานยาลดอาการปวดนะคะซึ่งยาที่สามารถใช้ได้ก็จะแนะนำเป็นยากลุ่ม เอ็นเซด หรือยาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ค่ะ เนื่องจากว่ากลไกในการทำให้ปวดนั้นคือเกิดการอักเสบร่วมด้วยนะคะ ยาที่สามารถใช้ได้ในกลุ่ม เอ็นเซด จริงๆใช้ได้ทุกตัวเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไดโคฟีแนก ไอบูโพรเฟน นาพ็อกเซนนะคะ หรือในบางคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ก็จะแนะนำใช้เป็นยาตัว coxib นะคะ เนื่องจากว่า มีผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหารน้อยกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่มีข้อห้ามใช้ในการใช้ยากลุ่มนี้นะคะ ยกตัวอย่างชื่อยาเช่น celecoxib หรือ etoricoxib ค่ะ แต่ถ้าในคนที่มีปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจเดิมอยู่แล้ว เป็นหลอดเลือดสมองตีบมาก่อน ยากลุ่มนี้อาจจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ใช้กลุ่มเก่าก็จะปลอดภัยมากกว่าค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะยังกังวลนะคะ เนื่องจากได้ยินหลายๆข่าวบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนมาห้ามทานยาแก้ปวดกลุ่มนี้นะคะ จริงๆแล้วก็สามารถทานได้เท่าที่จำเป็นนะคะ ถ้ามีอาการปวดอาการไข้ก็สามารถทานได้ตามปกติเลยนะคะ เพียงแต่ว่าใช้ในขนาดที่ต่ำที่สุดแล้วก็ระยะเวลาสั้นที่สุดค่ะ หรือถ้าใครกังวลใจไม่สบายใจที่จะใช้ยากลุ่มนี้นะคะ สามารถที่จะเริ่มกินจากยาพาราก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามันยังปวดอยู่ก็อาจจะทานเป็นยาทรามาดอลก็ได้นะคะ ถ้าทานยาเหล่านี้ไปแล้วนะคะ อาการปวดยังไม่ดีขึ้น แนะนำพบแพทย์นะคะ ก็จะได้รับการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม เช่น อาจจะสงสัยเรื่องเกาต์นะคะ ก็อาจจะมีการเจาะเรื่องกรดยูริก หรือว่าสงสัยเรื่องรูมาตอยด์ก็จะมีการเจาะเลือดเพื่อตรวจหา rheumatoid factor ค่ะ ในบางคนอาจจะมีอาการบวมที่ข้อร่วมด้วยนะคะ เช่น ข้อนิ้วข้อเข่า ถ้าบวมมากจำเป็นต้องเจาะน้ำออก อันนี้แพทย์ก็จะทำหัตถการให้ค่ะ ส่วนการดูแลในช่วงที่มีอาการปวดข้อต่างๆ ในช่วงที่มีการอักเสบหรือมีการบวมมากๆ ก็อาจจะใช้การประคบเย็นช่วยนะคะ เพื่อให้อาการบวมอาการอักเสบนั้นลดลงค่ะ ถ้าอาการปวดนั้นดีขึ้นแล้ว อาการบวมนั้นดีขึ้นแล้ว อาจจะออกกำลังกายยืดเหยียดเบาๆ รวมไปถึงถ้าอาการดีขึ้นมากๆ ก็ต้องมาออกกำลังกายข้อเพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็เพื่อให้อาการปวดนั้นไม่กลับคืนมาค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ อาการปวดข้อหรืออาการปวดส่วนต่างๆ ตามร่างกาย อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่เราไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมา โดยเฉพาะในคนที่เคยมีอาการปวดอยู่แล้ว อาการปวดเหล่านี้จะกลับมากำเริบได้นะคะ วิธีการแก้ไขก็คือทานยาตามอาการได้ค่ะ เป็นยากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ หรือถ้าอาการเป็นเยอะและอาการคงอยู่ไม่หายไปสักทีอันนี้แนะนำพบแพทย์เพื่อให้การรักษาต่อไปค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้นสามารถแอดไลน์ได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ at บัณฑิตคลินิก at b u n d i t c l i n i c ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้งสองสาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ